นู่นนู่นข้างบนนู่น
รู้สึกเราจะได้กินต้นนี้หรือมั้งดูทรงแล้ว
<laughs> ตื่นเต้นนะนี่
เราจะลองเขี่ยดูว่าเหนียวเปล่า
เหนียวไหมโดนโบลอนไปแล้ว
เหนียวจริงว่ะ
โดนของดีเราไปแล้ว
นี่เหนียวจริงอ่ะ
เหนียวแน่น
เหนียวจริงเหนียวจริง
เหนียวเหนียวเอารถไถมาดึงเลยดิ
<laughs> โอ้
ชุดน้องก็ตามมาอยู่นะ
ค่ะ
อืม โอ้ต้นนู้น
กิ่งล่างออกเยอะ
มาเต็มเลยนู่นนู่นนู่นต้นสาว
ต้นสาวเดี๋ยวให้กล้องแพนต้นนี้ก่อนอันนี้คือชุดที่มารุ่นแรกกับเพื่อน
ใช่
ใช่
ชุดที่ว่าใครไม่มาเรามานะชุดนี้ไหม
ใช่ค่ะชุดผ่าฝนค่ะชุดนี้เพราะว่าที่นี่เขาจะโดนฝนมาตลอดเลยเพิ่งจะหยุดไม่กี่วันนี้เองค่ะ
ชุดผ่าฝนนะ อ๋อกิ่งมันเยอะ
ฝนหนัก แปลงนี้ก็ถือว่าเป็นแปลงโทรมที่ฟื้นตัวได้เร็วตอนก่อนหน้านี้ที่เรามากันนะคุณกวินเดือนที่แล้วใครๆผ่านขี่รถผ่านก็โอ๊ยทำไมเหลืองจังโอ๊ยทำไมเหลืองจัง
ใช่ เหมือนจะไม่รอด
มันจะ
จะไม่รอดเอานะ
ใช่
เดี๋ยวนี้เขามาโอ๊ยทำไมมีดอกแล้ว
ทำไมใบดำอะไรขนาดนี้
นั่นนี่บอกโดนทิ้งทวนโดนทิ้งทวน
<laughs> ตกใจ ชาวบ้านตกใจว่าเอ๊ะทำไม
คือตาเริ่มแบบพุบพับพุบพับมองแล้ว
เมื่อ
เหรอ
ใช่ค่ะมองเฮ้ย
ตาเขียวใส่เราแล้วดิตอนเนี้ย
มันทำได้ยังไงอะไรขนาดนี้
อ๋อ เอากล้องเราหายไปแล้วฮัลโหล เอาอยู่ข้างหลัง
กล้องตามไม่ทันแล้ว
โอ้โห ถ่ายยัง
แขนงเลย
โอ้โหรอแล้ว โอ้โห โอ้ นี่ค่อยอะไรนะเป็นหน้าเป็นตาให้หมู่บ้านเราหน่อย่
ใช
อืม
ชื่นใจ
ชื่นใจ แบบนี้พอได้นะในนั้นนี่นะ
ค่ะ
ออกยันต้นนะ ข้างต้นออกมาแล้วเนี่ย กล้องเราแหงนแล้วไม่กลับเลย นี่กล้องฝั่งนี้ดีกว่าไม่ย้อนแสงดิ
กล้องก็ถ่ายรูปไปยิ้มไปด้วยนะ <laughs> ภูมิใจ
โอ้โหแล้วข้างบนคืออะไรนะโอ้โห
เต็มไปหมดเลย ถ้ามาอย่างนี้ปวดหัวเลยนะนี่บอกทำงานไม่ทันนะถ้ามาแบบนี้
แล้วจะมีเวลาแต่งดอกแล้วเนี่ย เวลาให้ปุ๋ยยังไม่มีเลย
เออ
ต้องเกณฑ์ไพร่พลมาเลยนะ
ใช่อะต้องเข้มสักนิดนึง
ใช่
ใช่เพราะว่านี่จังหวะเอาเงินแล้วนะ
ใช่ค่ะ
จังหวะจะได้เงินแล้วเราต้องเข้มข้นแล้ว
ทิ้งไม่ได้เลยช่วงนี้
ใช่คือตอนนี้คือละสายตาไม่ได้
ใช่ใช่
ต้องเข้มสักนิดนึงอ่ะ
วันไหนไม่ทันนะนี่ก็ต้องจุดธูปไหว้แล้วรอก่อนนะ กำลังไปหานะ
อย่าเพิ่งแห้งอย่าเพิ่งฝ่อนะ
<laughs>
เดี๋ยวจะมาให้น้ำ <laughs> โอ้ ถ้าแบบนี้คือหลุดแล้ว
หลุดแล้วค่ะ
คือไงปีนี้เราได้เงินแล้วล่ะ
อืม
แต่ถ้าใครยังไม่มาช่วงนี้จะเหนื่อยละ
ใช่
ลมก็จะหมดแล้วเนี่ย
เราก็จะยิ้มออกแล้วค่ะ
เอาข้างไหนข้างไหนดีกล้องเรานั่นนี้ต้อง
นั่นนี่ต้องข้างนี้
อ้อมมา ระวังโดนดอกหล่นนะ
<laughs> หวงดอกด้วยนะ
หวงดอก
นะคะตัวเตี้ยอยู่ไม่ค่อยเท่าไหร่
หวงดอก นั่นนี่ข้างหน้ามา
ก็คือเดี๋ยวเราอัปเดตแบบนี้ว่า แปลงนันนี่ฟื้นเรียกว่าฟื้นแปลงป่วยแล้วกัน
ใช่พื้นแปลงป่วยได้เลยค่ะ
ค่ะ
แล้วก็การคาดหวังว่าถ้าได้ดอกก็เอาได้ลูกก็เอา
ค่ะ
อืม
แบบนี้ดีกว่าเนาะฉะนั้นการที่มันมาได้ถึง 80% เนี่ย
ใช่
ถือว่าเกินคาด
เกินคาดใช่
ค่ะ
เกินคาด แล้ว
ไม่คิดว่าจะมาด้วยนะ
ใช่
เพราะมัน
เพราะว่าเราแอบมาครั้งนึงแล้ว
ใช่ เราท้อเรากลับไปท้อแท้ที่บ้านกันละ
เงียบกิ๊บ เงียบ
<laughs> ไม่บอกใครเลย
บอกเมย์ใส่ปุ๋ยหน่อยอะ อัดปุ๋ยหน่อยเงียบเหลือเกิน นะก็บรรเลงชุดใหญ่เข้าไป
ค่ะ
ชุดใหญ่เลยค่ะ
ได้ชุดนี้มาถือว่าคุ้มไหมนั่นนี่
ใช่
ก็คุ้มอ่ะเกินคุ้มแล้วมั้ง
ถือว่าคุ้ม สินค้าเราแค่3 ตัวใน
คุ้มจริง
ใช่
การทำเนี่ยชุดนี้มามีแค่3ตัวเท่านั้นแล้วราคาไม่ได้แพงเลย
ๆ ใช่เราเห็นหลายคนสะสมอาหารเนี่ย
ใช่อ่ะ
อ่า
ใส่ประมาณ 7-8 อย่างก็ไม่รู้ใส่
ใช่ใช่
อืม
อะไรบ้างแหละแต่ของเราเนี่ยพอให้ใส่ผึ้งเพิ่มอีกตัวหนึ่ง
ทีเดียว ใช่อะ
อืม
งงไหมนะนี่
งงยำรวม
ว่า ก็งง
แล้วมันจะได้เหรอ ให้ใส่แค่นี้เหรอ
ใช่ซองเล็กนิดเดียวเลยซองเล็กนิดเดียวทำไมประสิทธิภาพอะไรขนาดนี้
อืมคนงานนะนี่บอกว่าเปิดซองมา
โอ้
อืม
อย่าหายใจแรง
อืมใช่
หายใจปิวหมด
ลืมหมด
เวลาลงน้ำก็ยังจะต้องขยับ
<laughs> เขย่า
ใช่ค่ะ ให้แบบได้ดีที่สุด
เดี๋ยวจะอินเสิร์ต
คือใช่
ซองผึ้งเทอร์โบให้ FC ดูมันซองประมาณนี้เล็ก
อ่า เล็ก
ใช่อ่ะเล็ก
10 กรัม
ค่ะ
อืมอย่าหายใจแรงด้วย
ให้ใส่น้ำ
ฉี่ก็ต้องค่อยๆเดี๋ยวกระเด็นออก
อ๋อมีการฉีก
ใช่
ถุงเราล้างเลยเขย่า
สภาพใช่เราเอาทุกแบบ
เอาทุกเม็ดเลย
ละเอียดใช่
กลัวมาไม่หมด
ใช่ เอาให้คุ้ม
เหรอ แล้ว1,000 ลิตรเราใส่กี่ซอง
1,000 ลิตรเราใส่อยู่บำรุงดอกช่วงนี้ใส่แค่ซองเดียว
ซองเดียว
บวกแคลเซียมโบรอน
อ๋อแล้วช่วงเราฉุดกระชากลากถูเขาเราใส่เข้มข้นเท่าไหร่
ของตอนที่เราฉุดกระชากลากถูเขาเอามาเราใส่5ซองต่อ1,000 ลิตร
5 ซองต่อ1,000 ลิตร
ค่ะ
อันนี้ฉีดไปรอบเดียว
ได้รอบเดียว
ได้รอบเดียวเพราะฉีดไม่ทัน
ได้ลอง
รอบเดียวถือว่าเป็นบุญโขแล้ว <laughs> ที่มีเวลามาฉีดให้ <laughs> เวลาไปไหนหมด <laughs> ก็คือง่ายกระตุ้นไปรอบเดียวเอง
รอบเดียวกระตุ้นรอบเดียวเพราะว่าเราอะใช้สะสมอาหารทางใบด้วย
ใช่
เมื่อฟอร์มเมื่อเรามองไปแล้วเอ้ยมาแล้วเริ่มมาปุ๊บเรากระตุ้นเลยเรากระตุกเขาออกมา
ค่ะ
คือสูตรเราอาจจะไม่เหมือนหลายๆคนเข้าใจหลายๆคนเข้าใจเรื่องเปิดตาดอก
อืม อืม
ต้องมีตาดอกมาเราถึงเปิด
อืม
แต่จริงๆแล้วอ่ะความหมายคือเราอ่ะจะให้สะสมอาหารที่ท้องกิ่ง
อ่าใช่
แต่คำพูดอ่ะเปิดตาดอกเปิดตาดอกไง
ค่ะ
อืม
หลายคนบอกไหนตาดอกยังไม่มาเลยฉีดอะไรกัน
เราจะควบเราจะพ่นควบเลย
แต่ความหมายเราคือฉีดสะสมอาหารคือเราฉีดในทรงพุ่มเป็นหลัก
ใช่
ให้มันไปสะสมตามท้องกิ่งเงี้ยโดนใต้ใบโดนอะไรเงี้ยนะเดี๋ยว
อืม
FC จะได้เข้าใจให้เหมือนกัน
อืม
ทำไมต้องไปฉีดท้องกิ่งตุ่มตายังไม่มาเลยฉีดทำไมื
อ ม
นะครับก็เป็นแนวทางของเราแบบนี้
ค่ะ
นะครับแล้วก็แบบนี้คือผลลัพธ์เขา
ผลลัพธ์ใช
ใช่
่
ใช่ไหมนะเก๋
อืมนั่นนี่นั่นนี่
เอ้ยนั่นนี่
เอาผิดคนละ
นะเก๋มาไงฮัลโหลสวัสดีครับ
ไม่เก๋ไม่มา
เก๋ไม่มา นะ ก็ถือว่า ถ้า นานีมองว่าถ้าเราไม่ได้ฉีดกระตุ้นน่ะคิดว่าจะได้ขนาดนี้ไหม
ไม่อะไม่ได้ขนาดนี้เลย
อืม
เพราะมันเงียบเหลือเกิน
มันเงียบเหลือเกินมันไม่ได้ยินเปี้ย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 เลยเราไปใกล้ๆมัน
ใช่ มองไปก็
คิดว่าป่าช้าวัดดอน
นิ่งกิ๊บนิ่งกิ๊บมองไปใช่อ่ะกิบเลย
เรามาเดินจนถามว่า
เออ
เมแปลงนี้ทำตามเราหรือเปล่า <laughs> ทำไมเงียบขนาดนี้
ค่ะ
โอ้
สินค้าเรามีอยู่เราเห็นสินค้าเรากองอยู่แต่เอ๊ะ เรามากี่ทีมันกองเท่าเดิม
มันได้ใส่หรือเปล่าอ่ะ สรุปนะก็คือต้องเข้มข้นตามโปรแกรมเรานิดนึง
ใช่
ผลลัพธ์ถึงอย่างนี้ดีนะที่นันนี่ขยับตัวไว
อืม ใช่
ค่ะ
อันนี้เดือนเดียวเหรอ
เดือนเดียวค่ะเดือนเดียว
หลังจากที่เรามาดูแล้วมันไม่มีอะไรเลยเงียบ
ใช่เงียบเลย นั่นแหละหลังจากวันนั้นเรามาไงแล้วเราก็ บอกเขาว่าเอ้ยมันต้องอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนี้แล้วเขาทำตามเลย
ใช่ บอกก็จัดเลย
จัดเลย
ถ้าไม่ทำเราก็จะไม่มาอีกแล้ว
ใช่
<laughs>
ก็จะไปเจอกันค่ะ
เป็นไงฮะนันนี่สินค้าของซานโฮโมเดลเราดีไม่ดี
ดีค่ะ
เยี่ยมไหมเยี่ยม
ใช่ภูมิใจเลยค่ะ
เยี่ยม
ยอด
อืม
เห็นผลลัพธ์
เยี่ยม เห็นผลลัพธ์ชัดเจนนะ
ใช่ค่ะ
โอ้เดี๋ยวจะเปิดคลังแถวนี้แล้ว
ดีจริงค่ะ ใช่
เออ
ที่ไหนเนี่ยตรงเนี้ยยังไม่รู้เลย
อ๋อตรงนี้คิชกูฏค่ะคลองน้ำเป็นเขาคิชกูฏ
ของน้ำเป็น
ใช่
ค่ะ
เห็นว่าเดี๋ยวล้มข้างหน้าทำลงทำ
ทำลงเลย
ช็อปซานโฮโมเดลเลยนะ
อ่าใช่ค่ะมาช็อปได้ตามใจเลย
มาช้อปปิ้งเดินหยิบเป็นเซเว่นเลย
อ่าเปิดเป็นเซเว่นเลยค่ะ
อ้าว ก็เดี๋ยวอีกประมาณสัก10 กว่าวันดูพัฒนาการ
ค่ะ
ช่วงนั้นช่วงนี้ก็จะเป็นมะเขือพวงใหญ่ช่วงนั้นก็จะบาน
ใช่
นะเพราะเราต้องมาติดตามบ่อยๆหน่อยจะได้มาฉีดให้มันตามรอบเรา
ค่ะ
<laughs>
ถ้าบอกไม่มาเดี๋ยวก็ไม่มาฉีดเหมือนกันนะ
มาแนวบังคับนะนี่
มา เดี๋ยวดอกเราจะแห้งจะแดงกันหายกันหมดอุตส่าห์มาขนาดนี้แล้ว
อืม
ค่ะ
แต่วันนี้เราดูแค่ประมาณนี้พอเพราะว่ามันหลายร้อยต้น
หลายร้อยค่ะหลายร้อยแล้วก็เที่ยงด้วยเที่ยงพอดีเลย
เราเดินไม่ไหว ลูก
เอาเป็นว่า
คันคอแล้ว
FC ถ้าอยากมาดูอยู่ใกล้ๆแถวนี้มาดูได้เลย
มาดูที่สวนดีกว่า
มาดูได้ค่ะ
สวนนานีมเข้ามาได้เลยค่ะ
แวะมาดูกันเองแล้วกันนะ
อืม
500ต้นนี่อยากเดินต้นไหนก็เดินไป
<laughs> เราไม่เดิน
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 วันนี้เรา5ต้นพอ <laughs> เดี๋ยวเราอินเสิร์ตภาพไว้ให้ดูแล้วเดี๋ยวมาติดตามสวนนี้กันใหม่ครั้งหนึ่งนะครับโอเคครับวันนี้บ๊ายบาย
โอเคค่ะสวัสดีค่ะ
บ๊ายบายค่ะ หัวแล้ว
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องเกษตรโซลูชันและเกษตรติดเทอร์โบด้วยนะคะ ฝากด้วยค่ะ ด้วยค่ะ